ว่านธนกฤติเคลื่อนไหวล่าสุดทำสิ่งนี้ท่ามกลางกระแสรักฟางร้าว ยังคงคลุมเครือสำหรับเรื่องราวความรักของคู่รักนักร้องว่านธนกฤติ พานิชวิทย์กับฟางธนันทร นีรสิงห์หรือฟาง FFK เรียกว่าหลังเป็นข่าวทั้งคู่ก็ยังไม่ออกมาชี้แจงแต่อย่างใดล่าสุดหนุ่มว่านมีความเคลื่อนไหวแล้วโดยเจ้าตัวหันหน้าเข้าสู่ทางธรรมอีกครั้งเตรียมบวชเพื่อทดแทนคุณบิดามารดาและศึกษาพระธรรมซึ่งเจ้าตัวได้เดินสายเพื่อขอขมาลาบวชกับผู้มีพระคุณในวงการบันเทิงโดยดีเจพี่ชอตสายทิพย์ได้โพสต์ภาพที่หนุ่มว่านเข้าไปขอขมาเพื่อเตรียมลาบวชลงอินสตาแกรมพร้อมเขียนข้อความว่ามีคนมาลาบวชสาธุขอร่วมอนุโมทนาบุญเพื่อนๆสี่แยกดูไว้เป็นตัวอย่าง @ออฟปองศักดิ์ @ปองกูล @โอ๊ตปราโมทท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนาบุญกับการบวชครั้งนี้ของหนุ่มว่านกันอย่างเนืองแน่น